สวัสดีค่ะ ชาวเดฟกระดำทำเกษตรพบกันอีกแล้วนะจ้า วันนี้พามาชมมาอัปเดตนะคะ กระเจี๊ยบของเราตอนนี้ก็ได้ประมาณ 50 กว่าวันแล้วเพื่อนๆ ปกติจะ 45 วันก็ได้เก็บแล้วเนาะ แต่ของกล้วยนี่ ใช้แบบระบบหยอดเอาค่ะ ก็อันนี้นับวันแล้วก็ 50 วันนะคะเพื่อนๆ 53 วัน ไม่ใช่ 50 ดิ 53 วัน ตอนนี้เขาก็เริ่มออกดอกแล้วนี่ค่ะ ดอกของเขานะคะ แล้วก็จะเป็นช่อๆ นี่นะคะ ก็ใกล้จะได้เก็บแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ ข้อเขาจะถี่มากค่ะเพื่อนๆ นี่ดู ช่วงนี้ข้อเขาถี่ ระหว่างข้อนี้นะคะ ถี่แล้วก็จะช่วงนี้ก็จะติดดอก ติดดอกแล้วก็จะมีฝักให้เก็บค่ะเพื่อนๆ ก็นี่นะคะมาอัปเดตให้ดูว่า ปลูกกระเจี๊ยบเขียวก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะแค่หยอดลงหลุมแล้วก็ 3-4 วันรดน้ำทีหนึ่งค่ะดูได้เลยอันนี้ผลผลิตของเราใกล้จะได้เก็บแล้ว นี่นะคะ แต่ว่า มันก็โต ไม่ค่อยสม่ำเสมอกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดู ด้านนู้นเห็นไหมคะไกลๆด้านนู้น ไกลๆตรงนู้นค่ะเพื่อนๆจะมี ต้นต่ำๆอยู่ค่ะตรงนั้นมันจะเป็นที่ลุ่มนะคะมันจะแฉะๆเวลารดน้ำ เขาก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ ก็จะโตช้านิดนึง อันไหนได้เก็บก่อนเราก็เก็บ แต่จะได้ถึง5 โลหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ที่แบบว่า จะออกมาให้เก็บเนี่ย เก็บครั้งแรกเนี่ย <laughs> ไม่งั้นเราก็ จะเอาเมล็ดไว้ทำพันธุ์ก่อนค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าเอาเมล็ดไว้ทำพันธุ์ได้ เอาลูกของเขา ไว้ เป็นทำพันธุ์ได้ ถ้าเกิด มันมีปริมาณไม่มากพอที่จะไปส่งร้านที่รับซื้อนะคะก็เดี๋ยวจะเอาไว้ ทำเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าค่าเมล็ดมันก็แพงเนาะ ถ้าเราได้เมล็ดจากตรงนี้ทำพันธุ์ก็ช่วยประหยัดต้นทุนในการทำครั้งต่อไปนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะถ้าได้เก็บเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะเพื่อนๆ ให้ชมต้นกระเจี๊ยบไปก่อน บ๊ายบายนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า เดฟกระดำทำเกษตรจ้า